ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ อยากจะกินแต่เมนูน้ำพริก แต่ถ้าหากว่าจะให้เรามานั่งกินน้ำพริกกะปิหรือว่าตำน้ำพริกกะปิทุกวันมันก็ไม่ใช่เนาะ วันนี้ซาร่าก็เลยนำเสนอเมนู น้ำพริกทูน่าป่น ปลาทูทอดขมิ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยซาร่าก็จะหมักปลาทูด้วยกับเครื่องที่โขลกเอาไว้ได้แก่ขมิ้นเกลือพริกไทยดำและเหยาะน้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำปลาลงไปทอดกัน กลิ่นหอมๆเริ่มมาแล้วค่ะ อีกเตาหนึ่งซาร่าก็จะตั้งน้ำให้เดือด โดยใส่เกลือและน้ำตาลทรายเล็กน้อย เพื่อที่จะนำต้มผัก การใส่น้ำตาลทรายจะทำให้เราได้ผักที่แวววับวิบวับวิบวับ <laughs> ผักของเราก็จะสีสวยค่ะ ซาร่าจะต้มมะเขือเปราะลงไปก่อนค่ะ วันนี้ขอเล่นสองเตาเลย จะบอกว่าเร่งจะให้กับข้าวเสร็จไวๆค่ะ เพราะว่าจะเคลียร์งานล้างของจากที่ทำขนมปังกรอบให้กับคุณลูกค้าที่ออเดอร์ในช่วงเทศกาล แต่ก่อนนี้ซาร่าเป็นคนที่เวลางานเยอะๆค่ะ จะซื้อกับข้าวทานบ้าง แต่ไม่ถูกใจ เลยเปลี่ยนใจเหนื่อยยังไงฉันต้องทำกับข้าวกินเอง นี่ก็เจียวกระเทียมค่ะ เพื่อที่จะนำไปโรยบนปลาทอด เขาจะได้สวยๆหอมๆอร่อยๆ เสร็จไปอีกค่ะ จากนั้นมะเขือของเราก็สุกได้ที่พอดีเลย ตักออกพักไว้ ตามด้วยต้มกะหล่ำปลีค่ะ นี่คือเครื่องปรุงของน้ำพริกในวันนี้ ได้แก่กระเทียมพริกจินดาพริกกะเหรี่ยง หอมแดง สำหรับตัวซาร่านั้น ปอกหอมแดงไม่ทันก็เลยใช้หอมแขก <laughs> นี่คือวิธีเร่งด่วนรีบเร่งค่ะ เราจะโขลกหยาบๆตามที่เราชอบเลย หลังจากที่เราโขลกได้ที่ตามใจของเราแล้ว เราก็จะใส่เนื้อทูน่าลงไป ใช้ทูน่ากระป๋องสูตรไหนก็ได้ค่ะ เพิ่มน้ำปลาร้าและน้ำปลา เติมน้ำต้มผัก อย่าทิ้งโดยเด็ดขาด นี่คือเคล็ดลับความอร่อย ใส่น้ำตาลเพิ่มเล็กน้อย และใส่ความเปรี้ยวด้วยกับมะนาวคั้นสดๆค่ะ เราก็จะชิมรสตามที่เราชอบเลยค่ะทุกคน ขาดเหลืออะไรเราปรุงเพิ่มตามรสที่เราต้องการ พากไปน้ำลายแตกไปค่ะ เพิ่มต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง จะเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เป็นคนตำน้ำพริกถ้วยใหญ่ เพราะว่าขี้เกียจตำหลายรอบนั่นเอง จากนั้นแต่งหน้าให้สวยงาม <laughs> ทั้งน้ำพริกและก็ปลาทูค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เพื่อนๆสามารถติดตามซาร่าได้ในทุกช่องทาง จะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ